ยังอยู่ในพื้นที่นครราชสีมาค่ะ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 เพิ่นได้สุ่มตรวจยกระดับการให้บริการพี่น้องประชาชน สภ.เมืองนครราชสีมา พร้อมติดตามการดำเนินงานตามโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด 100 ตำบล ตามนโยบายเร่งรัดของรัฐบาลค่ะ ที่ศูนย์ปฏิบัติการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา พลตำรวจตรีระพีพงษ์ สุขไพบูลย์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 เพิ่นได้นำกำลังตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา สุ่มตรวจค่ะ การยกระดับการให้บริการพี่น้องประชาชน พร้อมตรวจติดตามแล้วก็ให้คำแนะนำการดำเนินการตามโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด 100 ตำบลนำกันค่ะ ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยมีพันตำรวจเอกสุทธินันท์ คงแช่มดี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัด สภ.เมืองนครราชสีมา ประธานชุมชนในเขตอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ ร่วมรับการตรวจแล้วก็รับฟังนโยบายในเทื่อนี้พร้อมค่ะ
ค่ะ ด้านพลตำรวจตรีระพีพงษ์ สุขไพบูลย์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ค่ะ กล่าวค่ะว่า การตรวจติดตามดำเนินการตามโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด 100 ตำบล ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ก็ได้เน้นย้ำกำชับระเบียบวินัยข้าราชการตำรวจในปกครอง ตามมาตรการควบคุมความประพฤติ และเสริมสร้างระเบียบวินัยข้าราชการตำรวจอย่างเคร่งครัด พร้อมกับเน้นย้ำค่ะว่า พนักงานสอบสวนต้องให้ความเป็นธรรมกับประชาชน โดยไม่ต้องให้มีใครมาร้องขอเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้แจ้งความคืบหน้าของคดีให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องได้ฮู้ค่ะ ยึดหลักระเบียบข้อบังคับของกฎหมาย กรณีหากประสบปัญหาการขาดแคลนพนักงานสอบสวน สามารถพิจารณาให้หัวหน้าสถานีตำรวจปฏิบัติหน้าที่เวรสอบสวนได้ด้วยตนเองเนาะค่ะ เพื่อบ่ให้เกิดข้อบกพร่องเสียหายต่อการปฏิบัติหน้าที่ในการอำนวยความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ
ค่ะ ดีเด้ค่ะ หาลางเทื่อเฮาขึ้นโรงพักไปแจ้งอิหยัง เฮาสิอาจเคยได้ยินเนาะว่า
ค่ะ
ช้า บ่ติดตาม บ่นั่นบ่นี่ โครงการนี้ดีบักคักเลยค่ะ
ค่ะ
ต้อง เขาเอิ้นหยัง ขยายผล
แม่น เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเนาะค่ะ
ค่ะ